สวัสดีและก็สบายดีตอนเท่งๆพี่น้องเมื่อทุกคนเลยเด้อหรือว่าจะเป็นพี่น้องพังลาวพี่น้องพังไทยพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามส้มซองของแม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื่อนี้แม่ตาน้อยก็บ่ได้ไปหากินนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่ตาน้อยขึ้นขึ้นตาโลกานะ เดี๋ยวค่อยกะจะได้หาต้มไก่กินนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้เพราะว่าหากินบ่ทันแล้วเยอะกินข้าวแล้วตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงเยอะสิบสองโมงนะพี่น้องเอ้ย ก็บอกว่าลายจะห้างเนาะเดี๋ยวค่อยกะจะได้ไปหาต้มไก่ก็พี่น้องเอ้ยก่อนที่ไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อพอเป็นกำลังใจการเทคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวค่อยกะจีบอกว่าลายจะห้างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาต้มไก่ก่อนเดี๋ยวมันสิชายนะตอนนี้ก็ชายไปแห้งแล้วจะกินข้าวแล้ว แม่ตาน้อยขึ้นมาตะลกกากะเดี๋ยวจะได้อันหาค้างหม้อต้มน้ำโลไก่ก็พี่น้องเอ้ยบ่มีแนวกินต้มไก่กินน้ำมันนี้นะ มาเมยปะนี่เมยโลกาปะนี่ต้มไก่ก่อนจักบาทอืมนี่ ต้มน้ำไว้ทานะ เดี๋ยวรอน้ำร้อนได้ลูกไก่ ผู้ผาตาน้อยเพิ่งกับพี่น้องเอ้ยไปหาเพื่อนนะผู้ผาตาน้อย
ไปชี
หาเห็ด
เอ๊ะหามากะเบิก
อายหามากระบุกผู้น้องหาเห็ด มาสบายดีปะลุงก่อนล่ะสบายดีแล้วบอ ฮะ อายเด้ผู้ผาเด้
มากะเบิก
เดี๋ยวเด้อ อืมเป็นเก็บมากระบุกนะพี่น้องเอ้ย
ใจดีปะลูก
มากระโบกกกนี่เป็นโดกปีนี้นะเนาะปีตะก้านะไม่ได้เป็นโดกนะปีนี้นะเป็นโดกกระปูดอยู่พอได้เหรอบ่าวผู้พาตาน้อยเป็นเก็บผ้านะ
หาเก็บ
ไปไปไปมืออัน หาต้มมันน้ำโลไก่ไปอยากกิน
เหงื่อยังละเขียวนะแม่เนาะ
อืม
นี่นี่
หน่วยนี่ยังมาท่านแควเนาะเออนี่
อืม
โง่ควายยังมาท่านแควพี่น้องเอ้ย ว่าผู้พาตาน้อยเป็นกระหาแต่แปลว่าหน่วยหน่วยร้อนนะ
นี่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 นะนี่
ฮะเห็นแล้วเปล่า
นี่
เออ มันกระบอกกงนี่พ่อจะได้
นี่เห็นดีแหละ
เห็นนี่นะ เย็บหลายๆนี่น้อยนี่กัน นี่ตาน้อย โง่แขวมันก็ร้อนเนาะ
เสียนี่นะ
มาเบิ่งน้ำต้มที่คอยอันต้มอันเยอะลุไก่นะพี่น้องอืมตัวฮ้อนนะได้ได้ เดี๋ยวรออีกจังหน่อยก่อนนะ คือมันฮ้อนแห้งๆก็นี่ก่อนจังลุบ้าวตาน้อยเพ่นเก็บดิกแด้พี่น้องเอ้ยตอนลงโลกานะอืม เก็บผู้เดียวเพ่นได้หลายเติบเนาะ มันเริ่มจะมืดแล้วพอกันกาจะมืดแล้วนะพี่เด้อนะนาง
ดี ดี
เด้อ ที่จันบ่
ดีจ้ะ
ไก่กับโตบักใหญ่นี่พี่น้องเอ้ยไก่แม่นะไม่นะแม่มันใหญ่นึงนี่เฮ้ยบ่คำเป็นลูกน้ำหอนแล้วคือคำเป็นลูกนะ ลูกลูกขุน เอ็ดกินช้อยเดียวมันจังแล้วไหวนะ ถ้าเอ็ดผู้เดียวก็นานแล้วนานได้กิน ขึ้นมาตะโลกากับชอยแล้วเนาะมือกับมือ นานแล้วอย่างนี้
มาทอดแม่เบี้ยเลิกนั่นนี่พ่อ
บ่าวผู้พาก็พอเป็นลูกไง
อักเตีย เย่เย่ฮอนดิ
นั่งลงลูกลุก มันบังอันนั้นแม่นะกล้องแม่นะนั่งแม่กว่า เออนั่งแม่กว่าเบาเบาได้ไอ้ฟังบอกหลายว่า
เอ๊ะ ถ้าพากระบอกกินก็
พาน้องนี่ได้ดูได้
ว่าเขาโทษมานะเบ้า
ลกคนแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยจี้ได้แบบนี้นะงามอันนี้เนาะขาวสวายอยู่นี่ อืม เป็นแต่แซ่บอยู่ตอนนี้เชียวมันมีหุ่นโบมันนี่ หาผาหน่อย
นะบ่ ไปไม่เอานะ
ไปเอาเฮ็ดเถอะ
เจ้าต้มไก่ เส้นบอก
มาที่ครบ
ไก่ค่อยกะจี้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บ่คำเพิ่นอัน จ้าอยู่
ดีได้เลย อย่าเหยียบมันได้เลย
ผู้พากันนั่งเผาโพเป็นอยู่
มันตกไก่
พร้อมจะไก่เดี๋ยวปรุงเครื่องค้างหม้อก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เด้อ อืมตาน้อยกะ ลาผานะปานประเทศนี่ โหข้ากับบ่มีพี่น้องมีแต่โหประเทศนี่
แกะคือบ่แม่
บ่บ่วิจะเกะ
ก็คือเอ็ดอันนั้นจือ
อืม
บ่
นี่นะ
คือผ้าจือ มันเป็นไม่ยังค่ะ และได้รุ่น
หมอคอยกะได้ปรุงเครื่องแล้วนะพี่น้องคือว่าผู้พาเป็นเอาน้ำมาชื่อน้ำมาชื่อเดี๋ยวจะได้ค้างหมอนะ เออเชื่อมืดแล้วก็ ค้างมันนี่เอามาค้างเออพ่อ
อืม แม่พ่อ แม่ลงแม่มันพื้น
ไก่ก็ใส่แล้วพี่น้องเอ้ยผักแล้วตอนนี้ก็บ่ตาน้อยเป็นก็ยืนเผา ผู้พาตาน้อยไปเดียวเผาแช่ๆอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวผู้พาเป็นก็ได้ก้นกี้กุ้ยไก่นะ ฮิวอยู่เพิ่นอย่าไปจี้นะมักได้ก้นมันไดก้นกุ้ยนะ เห็นก้นกุ้ยเลยเอาไปจี้โลดนะ ไก่กับผักแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวรอเฮอหม้อพดก่อนจังเอาลงนะอันนี้ก็คือยอดอโบกพี่น้องเอ้ยยอดโบกกูชื่อแล้วก็มีผักคำห่อนำนะที่ค่อยชื่อนะมาเบิ่งหม้อค่อยกาได้ค้างไปหึงเติบกระพดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยสิได้เอาไก่ลงก่อนมานี่ ไผ่กับควันอีพี่น้องเอ้ยเฮอบ่คำเป็นเอาชื่อไก่กะ
พ่อไป
หม้อน้อยเชื่อยะเนาะต้องเคลงเท่านั้นน้อยอ่าตีนมันตกแล้วบัดนี้โอ้ย
พ่อไปเดี๋ยวแม่
อ่าจะไปเอ็ดได้เลย
เดี๋ยวแม่จงไป
อ่าไปเดี๋ยวห้อยมาคิดจี้กินกับต้มไก่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้น้องน่ะเป็นผู้เก็บเพอนะอายเป็นผู้ห้อยนี่ เจะช้อยเดียวอ่ะคือมันแล้วไว้
มันยังรีบ
จั่วห้อยยาวก็ดอมันกันห้อยยะเลย อาหูดเพื่อละเธอละน้อยแล้วว่ะ อืม ผู้เฒ่าเป็นกะหาตำเจียวกินเมงนี่พี่น้องเอ้ยนะกินเมงกับโกยบ่
เฮ้ เกิดนี่
ผ่าเดียวห้อยแล้วเลยพี่น้องเอ้ยมาคิดเป็นก็ได้นี่ห้อยแล้วแล้วก็ปิดควันมันออกมานี่ บ่าวผู้พาเป็นโอ้ยพี่ง้อเด้เป็นไรเสียบตาเนาะ บ่าวผู้พาเป็นกระห้อยมาคิดแล้วแล้วก็มาจี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ โอ้ยควันเด้ มาเบิ่งหม้อคอยก่อนพดหรือยัง ปลาตัวพดแล้วพี่น้องเอ้ยเคยจะได้กินละพดคักขนาด มาคิดบ่าวผู้พาเป็นกะจี้แล้วพี่น้องเอ้ยเป็นจะต่ำได้บัดนี้ได้ นี่ พูดลงโลด
น้องผู้ค้าน่ะ
เออ อ้าวพูดพูดจูงแท้ยังกำตั้มได้
มา
ตาหน่อย ตาหน่อย ระวังมึงก็มีพวกเพื่อเลย
ต่ำมาได้พี่น้องเอ้ยไปนี่ได้นี่น้องเป็นกะยืนเผาอยู่
ได้บ้าง ครับ
เพ้อบละต่ำช้อยดีฮีบต่ำ
ทำเดียว
มันเฮ มาคิดจะต่ำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ตักเอาเชือถ้วยก่อน นี่ มาตัวต่ำกับบุเละ หมดแห้งต่ำละอยากกินข้าวแห้งละ ต้มไก่ค่อยชุบพี่น้องเอ้ยเออพอคำเป็นปุ่งเลย ปุ่งลงมาแล้วเราจะได้หาตักต้มไก่กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย เออพอคำเป็นตักเลย เอาขึ้นเบียวอ่ะ
นี่กูได้จับก่อน
เชื่อน้ำทอด
กินข้าวมานะ
ตักแบบบาดดีเลยนะเอาเต็มถ้วยลูก พี่น้องเนี่ยอยู่นกินค่อยกะแล้วได้บัดนี้ได้มีต้มไก่กับเจียวปลาพี่น้องเจียวปลาดุกมื้อเช้าเลยนะมาพี่น้องมากินข้าวง่ายไหมตาน้อยมา แซ่บพี่น้องพี่น้องมีเพราะว่าจะเป็นสายเนาะบ้าตาน้อยกินกับตับมันนะพี่น้องเอ้ยตับไก่นะนี่
คือตับซึ้ง
อืมกินน้ำลาตับมัน
มันก็เลยซึ้ง
น้ำใจหล
<laughs> มามาพี่น้องมากินข้าวมา
ีนะ
กินต้มไก่มานี่
กระตุ่ม
นี่มาภูผาเป็นกันนั่งคักขนาดรถ
ป่า
ทำต้มเงินเถอะ
หาหางมาชมจากบ่มีได้หางน้อยนึง
เป็นเบอร์แม่
เห็นไหมเลย
มาลายุ่ง
หาอยู่
น้ำมันนะ
ต้มไก่
เจอเลยเลย
หืม
ปลายุ่ง
หาอยู่
ผมเชื่อแล้วคนหมด
เบิ่งชิมมันก่อน
ชม แล้ว
เข้าเฮ็ดไม่ได้เป็น มีข้าง
มันลายบ่แม่
อืมแซ่บอ่ะเอามาลาอยู่ช่วยช่วยทำไม
คือตอนซึ้งก็ซึ้งคือตอนเต้นก็เต้นคือตอนแล่นก็แล่น
เจ้าหัวมันนะแม่เจ้าหัวมันนะ
นะกินแล้ว
แล้วก็หัวมันก็
เราคืออยู่ตามกิน
ต้องเต็มเลย
ต้มไก่มัน
เป็นมันอย่างนี้เนาะ
เลือดไปเลือดมาเว้ยกูกินแต่หมก
ว่ายังนะ อยู่
ประมาณนี้
ก็กินก็
คือมันได้ตับมัน ไปปลา ตายอ่อน
มาไป
ก็
นี่
นี่ครับ
มาขามนี้
โอ้ยแบบนี้
อืมละ มันโล
ที่เป็นจะกินก็ทางเดียวเลย ทางไม่
มาชิมเบิร์
นั่นทำนี่
เป็นเรื่อง
โอ้ยมันนี่มันนี่ แล้วจะแกะเองบ่ อืม มันหยกปาก จอไปแล้วแบบนี้ไม่เอ้ยเนาะ
หมดละ
ไปแล้วหมดตอนหนึ่งละ
ไปก็ได้
มีอย่างนั้นผมก็ร้อนเหรอ
เออ เออ
เออ
ก็ครับ
มาถ้าร้อนมันลง
แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวชุ่มคอยกะได้พาเดี๋ยวยางไปเอามาขอก่อน เอามาขอมากินชมแล้วก็จะได้ลงไปหาดำหน้าต่ออีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ้าโหควายกะ ยางรอไปรอมาอยู่หญ้ากะมดคักมันแหน่พี่น้องเอ้ยหญ้าเดินกะ เห็นละหะปีนมด อ้าวขึ้นเพื่อกงไม้นั่นน่ะไปยาง ภูมิบ่คำไปกันยางไปก่อนเนาะ เออคือควายได้อคือควายได้อ่ะอ่ะ ยางมาหอดกุกมาคอเลยพี่น้องเอ้ยบ่คำพินแมน กุกมาคอนี่มันชมหลายพี่น้องบ่คำเป็นทุนเนาะคำเป็นทุนมากๆพอจะได้เก็บก็ไม่ เออ เป่าอยู่บ้าตึกมาชม
แต่ผมจะบ้าเจ็บนะ
ไปเครื่องห้างมัน
เรือแต่น้อยเพียงเก็บ มาขอกับมาชมขนาดโลดอ่าตัว นั่งเงี้ยๆเจอกับยังพี่ล่าง
แม่ไอ้กินไม่ป้ามาข้างของโก
อ่าโกยแฮมน้อย
อะไรอ่ะ
มาเจอกับยังทอด
เอาเอา
ตาน้อยเก็บอยู่บ่นาง
เจ็บอีกแล้ว
อ่าตัว ลึกเนาะทั้งเก็บทั้งกินหมอนี่ก็ได้
อันกินแม่ชมเลย
<laughs> เดี๋ยวชมเจอทอดกับยังนั่น <laughs>
น่ารักพี่เตยไม่ทำดิ อ่ะป้าอันนี้ป้าอันนี้ประจำนี่ อ่ะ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  อยู่อยู่ตัวตัวตัว
จุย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 นี่ นี่นี่นี่ นี่
อ๋อชมมีโคมชมโคมสะพอนอยู่นะวันนี้
อ้าวสิ
บอกคำเป็นเก็บจะทุยอืมหั่นตาน้อยเป็นเป็นแนวเลย หั่นหั่นนะพี่รามมาพี่มาคอคอยกับเก็บแล้วพี่น้อยในบักหลายนึงนะมาชมกันเล่นอยู่แช่อยู่อืมตัวยังพ่อมาขอนี่ยังหลายเนาะเขาขึ้นไม่ได้มาชมมันหลายนะนะมาขอกัน จนจะเต็มกระยัง จะได้พาเดี๋ยวยางมาก่อนไปนี่ มาหอเทงได้พี่น้องเอ้ยนี่เทาะมาขอเอาตะกระยัง อ่าตุ เต็มกระชามนึงโลดเพียงพี่มดแล้วบัดนี้แจ่วกินมะขอก่อนพี่น้อง
อย่าอยู่
แจ่วกินมะขออยากกันลง ดำหน้า
คิดได้อยู่ว่าลูกล้มกันลูก
ฮ้อนในเรียนมื้อนี้นะชองมือแล้วเมื่อวานนี่
วัน
มื้อนี้
แยะแยะชม
ฮ้อนขนาดโลดอ่าตุ บรรยากาศฮ้อนอบเอาอันนี้ไอ้เรื่องดำหน้าได้กระดอนี่ปีเริ่มมันยังแล้วฮ้อนไปนี่ ชองโมงยังไม่ลงกลางหน้าอยู่
หนูว่าอยู่ที่นอนเท่านั้นนั่งเข้าใช่ไหม เข้ารถอีกที ไว้ไปนอนทั้งวันนอนเลย มันถอย ตาทั้ง
เด็กก็ว่าบ้าน
ตำเจียวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมากินชมมาขอมาอืมบอดตะน้อยไปกับพี่ลึกเลยเนาะ เอาข้าวไหม้ลงไปกินกับข้าวไหม้ กับมาขอ อืมแจ่วเขากะ มาขอกับเต็มกระชามนึง ใส่เช่าวันนี้
ส้มอันนี้ส้ม
ผมเลยแต้มแหละผมเบิ่งคอน เดี๋ยวช่างกิน ชมบอก
นี่มาขอของเทอย่างเดียวเลยฮะ
อืมนี่ชามนึง
เอาเลย
ดังมากดังมากขึ้นบด
ยกเขาตองเจ
ข้าวพอมา จะเจ้าเลยกิน
ตื่นมาไหม ซึมคอยก็ได้ผ้าได้หญ้าได้พี่น้องเอ้ยอันกินชมมาขอนะ เดี๋ยวจะได้ลงดำหน้าก็มานี่แดดก็เริ่มมีหอนไปเลยเนาะ อืม โง่ก็พอเดี๋ยวกินเพิ่งแช่ๆอยู่พี่น้องเอ้ยนะนี่ บรรยากาศกันเนาะค้ามื้อวานนี่พี่น้องเอ้ยฮ้อนอบเอาอะไรรอนี่ ฮ้อนแท้ฮ้อนวา โอ้บอกคำก็แม่เขายางก่อนนะ แม่แต่น้อยก็ได้ยางมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าเฮ้ยที่คอยจะดำนะคุณนะสามเฮ้ยนะประชนเป็นขาดไม่นะ จากขี้เหลวหรือโบอะไร กับเด็ดฮ้อนนี่นี่มาแต่น้อยมันก็ลงมานำนะ เขาเฮยอยู่น้ำเอ้ยแต่อันเทงกับโบอยู่พี่น้องเอ้ย ชองเฮ้ยนะดำมือวานนี่นะพี่น้องเอ้ยนะ นี่
ผู้หญิง
ผู้แม่เขาก็หาบกามาแล้ว แม่เขาก็ย่างมาหอดอะไรพี่น้องเอ้ยวันนี้นะ ชงชายยันดำเฮ้ยนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยนี่เฮ้ยนี่เพราะว่าเฮ้ยนี่มันหุ้มเนาะ กระบาดตาน้อยเพ่นลงมานำนี่แดดฮ้อนๆนี่ ดำเพื่อหุ้มนี่แหละก่อน
ชมนะ
แค่มันจะถูกจ้ะ ยับ น้ำมือยาดอง
เด็ก
โมเมนดอกปีดอกโมเมนดอกแม่นดำหน้าพี่ล่ะ ฮะเจมนะดำหน้าพี่ อันไว้มาต้ม เออถือกบแม่เด้อ มือเจิบนะเจิบเนี่ย
เดี๋ยวห้างอ่ะหน่อยเนาะเร็วไว้เนาะ
มาเบิ่งบ่าวตาน้อยเพ่นเอาหาลูกไม้พี่น้อง อืมเจมเป็นกันได้น้อยสั้นๆนึง จีเด้อล่ะ เห็นบ่น้องไม้นะ โอ้ย พ่อดงเยอะก็ได้
มันอาจโดนนะ
ฮะ
มันอาจโดนนะ
ชับทอดชับทอด
น้ำไม่ น้ำไม่กะ
มันมีชื่อดอกโหในฮิปชับ ชับหนูไม้พี่น้อง <laughs> น้ำที่โหเป็นจ้อย <laughs>
น้ำพุยะ
น้ำที่ใช่แล้ว ชับดงเป็นพี่นี่นี่ดงง่ายๆเป็นเป็นนี่ นี่ เห็นเปล่าอ่าดงง่ายบ่าวตาน้อยเป็น ทางกอหน่อไม้ ทางไอ้เพื่อนน่ะล่ะ
นะ
ฮะ
แต่งูเป็นหก
<laughs> ทางก็มันเป็นเลยวะ ทางก็ไปชับหน่อไม้บ่อยนาง
ชิเลอร์เฮ้ชิเลอร์ เอาเอา
ดู
จะกินหนึ่งค่ะ
เพื่อนบอก
เสื้อกินหนึ่งอะชิเลอร์
นุยเอาไปพูดอี
ฮะ
ไม่เอา
ไปดียังไง ผมเชื่อไหน ยังไง
แต่ก็ปีศาจปีศาจเป็น
เฮาได้ไหน
ไม่จะแม่บุ้ยเอียงบุ้ยเอียงอะไรเนี่ยเออ ปีศาจก็เกิด
งมมาไม่เกิบนะ นอน บ่ได้ก็คือ
นี่นะ ว่าอันตื้อลงเจ้อ โอ้แม่ ก็ถือเรื่องนี้บอก ดีเลือกดีเลย ป้าหาผมหาปะ ก็อยากเพื่อมันขึ้นปะ มา
มาเยี่ยมเบิ่งคู่บ้านตาน้อยเพ่นมาอันเพ่นไปหากินพี่น้องหากินไปเลยเยี่ยมเบิ่ง
จะไปเองนั่นนะ
หากระปูแดง อืมลูกไม้พี่น้องเอ้ย ลูกไม้ก็มีแต่อันน้อยๆเล็กๆเท่าอันนี้ละยาว หาเจ้าอีน่ะล่ะ หืม
อาหารนะ
หากระเพอ
อาจจะไปเอ้ย
หากระปีอ้าย
เออ
เจ้าอีอ้ายเดี๋ยวนี้
จะปูคือบี้
กระปูก็มี
จะปูเย็นคือบี้
เออ เออ
จะเป็นปู เอ๊ะ
กระตันว่าหรือเกะลังชายนะ ฮะ
แต่กัน
กระตันโอ้แหบคักแหบแหน่ขนาดเราพี่น้องเอ้ยพี่ลูกเลยชอบดำหน้าแล้วจะดำคลี่อยู่นะ
ได้กล้าให้ไปดำที่เจนดิเนาะ เนื้อเจเขาดำนี่ เราได้เหรอ ก็ เนี่ยก็เรียกดีแล้วหันเนี่ยก็เรียกดีแล้วหันมึงเด้อ
คือบ่มีราชมันไร
รถละ
เพลงรถก็ดังขนาดรถอืม คือเสียงรถเนาะ
ก็กินดำอยู่แมงมาที่หน้าแล้วแล้วเนาะฮะ บาย หาตะกบอยู่กับบ้าน
ช่วงที่เรา น้ำน้ำ
แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยแม่แต่น้อยดำหน้ากะได้สี่เฮือน้อยนะนี่ผ้าเดียวย้างมือบันนี้นะ เพราะว่าหน้าโดนทางเตยนะมันหกพี่น้องเอ้ยนี่
แม่
บ่ชนพินทางเมื่อวานนี้นะอันเป็นเป็นนี่นะ
น้ำกันได้
ฮะ
น้ำ
ไปลอยน้ำ อาผู้พาไปลอยน้ำเลย อาบน้ำมือเลยบัดนี้
อุ่นอะไรนะ
อุ่นว่าบ่าวตาน้อยเพียงกับพี่น้องเอ้ยชอบดำหน้าย่าเจอจังหนาวมาแล้วข้างในชงเชอกะมีแต่ขี้ตุ่มทั้งหมดกระปูก็ดิ้นจนเหย้าหมด เวลค่อยแกที่ได้ผ้าบ่าวตาน้อยไปขึ้นเถงก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ขึ้นไปหาจี้กระปูจำเข้าได้เพิ่นว่าพี่อยากกินข้าวแล้ว พอดีคำพอดีนะแล้วสี่เฮือคำคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้ในคลิปหน้าลูกโอกาสหน้าค่อยพอกันใหม่นะผู้เลยที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ตาน้อยเด้อ เพราะเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อไปนะ คลิปนี้กะขอจบเพียงแค่นี้แหละ